สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ Entertainment ให้คุณวันนี้ เราก็ไม่มีเวลาค่ะ แต่ว่าอยากจะทำ Random นะคะกับหัวข้อคนคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ในวันนี้เขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่นะคะมามาหายหายผุผุโผล่โผล่ situationship ก็ได้ หรือคุยบ้างไม่คุยบ้างอะไรยังไง หรือเพิ่งจะเจอกันนี่แหละ แต่คุณสงสัยเขาจะเอายังไงเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะเราจะใช้ไพ่สำรับนี้ทำไมถึงจะต้องมาโผล่มาวันนี้เป็น random นะคะ ไม่มีกองไพ่ให้เลือก เป็นพลังงานโดยรวมอาจตรงบ้างอาจสลับกันได้ หรือไม่เกิดขึ้นกับใครเลย แต่เราจะใช้ไพ่สำรับนี้สวยงามมาก มาดูกันว่าพลังงานตรงนี้อยากจะพูดคุยอะไรกับคุณขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่าน ผู้ผ่านมาพบผู้เจตนาเข้ามาดู มาดูกันซิว่า ไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะ วันนี้ไพ่อยากพูดคุยกับ ใครนะคะถ้าคุณฟังแล้วมันใช่คุณก็ฟังต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ฟังไปเหอะ เผื่อมันจะมีอะไรบ้างนะ มันอาจจะ เข้าไปตอนกลางตอนท้ายหรือใครจะรู้ตรงนี้อาจจะเป็นพรหมลิขิตของคุณก็ได้ค่ะ นะคะไปดูกัน ขออนุญาตดูเขานะคะ เขาคนนั้นของคุณ ราชินีถือไม้เขาเป็นยังไงบ้าง หรือดูคุณก่อนดูคุณก่อนดีกว่า หกดาบ เราจะไม่พูดถึงลัคนาราศีเนาะอุ้ยแต่คุณเป็นยังไงคะ คุณไม่สบาย โอ้โอ แต่คุณก็เป็น The Sun เอางี้ ตัวของคุณเนี่ยนะ ราชินีถือไม้หมายถึงคุณ งานของคุณกำลังผงาดฟ้าคุณประสบความสำเร็จแล้วในวันนี้ คุณชิล คุณมีอำนาจวาสนาบารมีชีวิตของคุณ ตัวของคุณผลักดันตัวเองให้ก้าวไปสู่ number one คือผู้หญิงผู้ชายแถวหน้าเป็นความที่มีความเป็น leader เป็นผู้นำสูงและประสบความสำเร็จ อุปสรรคปัญหาทั้งหมดทั้งมวลใต้สำรับมีหกไม้ด้วยนะคะ หมายถึงคุณชนะทุกอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาคุณผ่านมาหมดแล้ว คุณอาจจะหย่าร้าง อาจจะเลิกราอาจจะหันหลังให้ใครสักคนหนึ่งคุณเจ็บปวดพอสมควร แต่ในวันนี้คุณก็คิดว่าฉันจะไม่รักใครอีก ฉันจะไม่รักใครแล้วฉันเบื่อฉันหมดศรัทธาในความสัมพันธ์ คุณเอาดาบปักลงไปในศิลาแลงแล้วก็เหมือนกับว่า คุณหมดศรัทธาในความรัก คุณเหนื่อยคุณท้อ คุณเคยอกหักเคยผิดหวังและเสียใจเคยเจ็บปวดค่ะ และในวันนี้คุณหันกลับมารักตัวเองเป็น The Sun รักตัวเองมากพอ มากกว่าที่เคยรักใครและคิดว่าพอปลงและไม่รักใครอีกดีกว่า เบื่อหน่ายนะคะไปดูอีก นี่คือตัวของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณมีอาการแบบนี้ คุณกำลังประสบความสำเร็จในงาน และคุณเคยผ่านความผิดหวังและเศร้าใจ เคยเสียใจกับความสัมพันธ์และคิดว่าจะไม่รักใครอีก แต่วันนี้เหมือนคุณเห็นแสงรำไร เจอใครสักคนหนึ่งที่เหมือนคุณ จนแกะไม่ออก ยังกับเจอฝาแฝด ยังกับเจอพี่น้อง ยังกับเจอพี่น้องท้องชนกันหรือเปล่า อย่างนี้ก็พูดสองแง่สามง่ามฟังไม่ได้ น้องๆหนูๆไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ควรรับค่ะ ทีนี้ไปดูเขาเนาะ เขาคนนี้ของคุณเหรอคะ คุณเจอเขา คุณรักเขา คุณหมดศรัทธาในความรัก แต่คุณมาเจอเขา คุณหลงเขา คุณลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง ที่เราเห็น คุณรักเขาด้วยหัวใจค่ะ ไปดูค่ะ แล้วเขาเป็นยังไงบ้างในวันนี้ ก้าวไม้เขาทำงานนี่ งานเขาเยอะ เขาพินิจพิจารณาดูคุณ เขาก็อยากเริ่มกับคุณ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกอยาก แต่ต้นไม้ที่โดนตัด มันจะทำยังไงดี เมื่อไหร่มันจะงอกเงย เมื่อไหร่มันจะไปต่อได้นั่นสิ เขาไม่เห็นทางอะ Tower เขารักคุณนี่คะ คุณรักเขา เขารักคุณ แต่พวกคุณน่าจะติดปัญหา ไม่ได้เป็นคนเก่าของกันและกัน แต่ว่าต่างคนต่างเจ็บปวด ต่างคนต่างเคย ถ้าไม่พวกคุณทะเลาะกัน พวกคุณก็ต่างเคย ต่างเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาเจอกัน หรือคนที่เคยมีประวัติ คนที่เคยเจ็บปวด เศร้าใจและเสียใจ วันนี้เขางานเยอะค่ะ เขาชี้เขาเป็นยังไง เขางานเยอะ ถ้าเขานิ่งก็คือเขาทำงานนะ เขาเคยผิดหวัง เศร้าใจและเสียใจเหมือนคุณ วันนี้เขารักคุณค่ะ The Sun คุณรักเขา คุณเห็นเขาเป็นกระจกเงา เป็นภาพสะท้อน นี่คือสิ่งที่คุณมองเขา ส่วนเขามองคุณ เขาก็รักคุณนะ แต่ถามว่าถ้วยเขาน่ะ เขาจะส่งให้คุณไหม เขาไม่ได้ยื่นมือมาอย่างนี้คุณ เขาแค่ถ้วยของเขามันเป็นแบบนี้ เขาถือเอาไว้ อย่างนี้ก็จะถาม ถ้าเขาไม่ได้ยื่นให้คุณนี่ เขาไม่ได้เชียส เขาแค่ถือไว้ พินิจพิจารณาว่า เอ๊ะ ให้ ไม่ให้ ให้ ไม่ให้ เขาก็ยังเล็งคุณอยู่ นั่นแหละ คุณอยู่ในสายตาเขา เหมือนกับเขายังตัดสินใจอยู่ค่ะ นะฮะ ไปดูอีก คุณรัก คุณชอบเขาแล้วกัน คุณเห็นเขาเป็น The Sun คุณอยากได้ อยากครอบครอง คุณเหมือนเจอพี่น้อง เจอฝาแฝด เจอคนที่เหมือนกัน ส่วนเขารักคุณ แต่ไม่รู้ว่าจะให้ดีไหม เคยเจ็บปวด จะให้เอาถ้วยให้ตาคนนี้ไหม ให้ยายคนนี้ไหม ก็จะทำร้ายเราอีกไหม นี่คือความคิดเขาค่ะ ทีนี้เราจะไปดูเนาะว่า เขาจะทำยังไงกับคุณ สิ่งที่เขาอยากได้จากคุณสี่คอนเทนต์ วันนี้สิ่งที่เขาอยากได้จากคุณคืออะไรคะ จริงๆแล้ว เงิน เงินน่ะมีไหมนะฮะ ฉันรักเธอชอบเธอด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก เขาอยากได้เงิน ไม่ใช่ เขาอยากให้เงินคุณดีกว่า ถ้าแปดถ้วย มากับ10เอ้ย8เหรียญมากับ10ถ้วยคือเขากำลังเก็บเงิน เก็บเงินเก็บทองเก็บหอมรอมริบเพื่อมาสร้างครอบครัวกับคุณนั่นแหละเขารักคุณนะ เขาจะรักคุณให้ดีที่สุดค่ะ สิ่งที่เขาอยากได้จากคุณเขาอยากมีลูกกับคุณ <laughs> หรือเขาอยากดูแลคุณก็ได้นะค่ะ ก็ดีนี่ไม่เห็นจะมีอะไรให้ยุแยงตะแคงรั่วเลยวันนี้ไปดูกันต่อ อย่าเพิ่งไปเชื่อยายหวานนะคะ วันนี้นะฮะจริงๆแล้วเราว่าจะไม่ทำเพราะว่าเราไม่มีเวลาหวานไปร้านกาแฟอีกแล้วคุณ ถ้าหาเราไม่เจอไปตามได้ที่ร้านกาแฟไปแคมปิ้งนะ ได้ภาพมาสวยมากไปทำ intro นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโพสตรงนี้แหละยายหวานเป็นคนเบอร์5คุณ เบอร์5บ้าเหอขี้โอขี้อวดนะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณเราเห็นนะคะมีเดี๋ยวเราจะพูดต่อเปิดไปก่อน The Wheel เขาต้องการอะไรจากคุณ เขาต้องการเวลาพิสูจน์ตัวเอง คุณไม่ต้องเชื่อเขา คุณไม่ต้องเชื่อคำพูดเขา หรือเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรกับคุณหรอก คุณไม่ต้องเชื่อ อะไรทั้งสิ้นให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ The Wheel เป็นกงล้อแห่งโชคชะตา และวันนี้เขากำลังเก็บเงินเก็บทอง เก็บหอมรอมริบ คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่เป็น single mom เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่เยหวานก็เป็น super mom นะฮะ <laughs> เพราะว่าทำงานหัวหกก้นขวิดทำอยู่คนเดียวค่ะนะแทบจะแปลงร่างอยู่แล้วทุกวันนี้นะ ค่ะลูกนี่แทบจะเรียกคุณพี่อ่ะเป็นเพื่อนกัน <laughs> นี่คืออะไรเขาอยากดูแลคุณ คุณไม่ต้องเชื่อเขาด้วยเกียรติและศรัทธานะ6และ9 9และ6เหรียญหมายถึงเขาอยากดูแล คุณ ถ้าวันนี้ความสัมพันธ์มันยังนิ่งคืออะไรเขาต้องการอะไรเขาต้องการเวลาเขาขอเวลาอีกนิดนึงเพื่อพิสูจน์ตัวเอง หรือเพื่อสร้างศักยภาพของตัวเองให้สูงขึ้น เพื่อได้ดูแลคุณได้เต็มที่เขารักคุณแต่ถ้วยที่เขา อยากจะส่งมอบให้คุณมันน่าจะต้องเป็นถ้วยที่เลิศเลอที่สุดในปฐพีแห่งนี้ ก็ว่าได้ค่ะนะฮะไปดูอีก นี่คือสิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการเวลานิดหน่อย เพื่อที่จะพิสูจน์หัวใจของคุณพิชิตหัวใจของคุณให้จงได้เขารักคุณค่ะ ว้าว ก็ดีดีนี่ แล้วต้องการอะไรอีกล่ะ เอา <laughs> อย่างนี้ค่ะ ค่ะ ไปดูกันต่อแล้ว เขามีคำพูดอะไรฝากถึงคุณไหมในวันนี้นะคะวินาทีนี้ที่คุณเห็นไพ่ไปดูกันซิว่านึกถึงหน้าอันสวยสดงดงามของตัวเอง แล้วก็นึกถึงหน้า คนของคุณ คนในความสัมพันธ์ นึกออกไหมนึกออกไหมโอมนึกออกนึกจงนึกจงนึกนะคะ ค่ะ มีคำพูดอะไรที่เขาอยากฝากถึงคุณในวันนี้ เขาอยากให้คุณรอเขา เขาคิดถึงคุณค่ะ เขารักคุณค่ะ คุณเห็นไหม เขารักและคิดถึง ถ้าเขาไม่ได้พูดเขาอยากให้คุณดูการกระทำวันนี้เขามีปัญหานะเขาอาจจะป่วยติดปัญหาแต่เขาอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาโฟลว์ไปเดี๋ยวเราเปิดไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาแพร่มทีเดียว5ใบจะร้อยเรียงเป็นคำพูดให้ฟัง ว่าคำพูดที่เขาฝากมาผ่านไพ่โอ้ย I love you so much เดี๋ยววิวมาอีกแล้วจ้าสับแล้วสับอีก โอเค เราจะพูดว่าเราแทนเขาคนนั้นของคุณส่วนเธอก็คือหล่อนหรือนายเพื่อนของเรานะจ๊ะ เราอยากให้เธอรู้ว่าเรารักเธอตั้งแต่ เราตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ ไม่ว่าสถานการณ์ที่เราเจอกันมันอาจจะเลวร้ายหรือโหดร้ายสักเพียงใดในวันนั้นที่เราเจอกันเราอาจจะไม่พร้อมเธออาจจะไม่ได้สนใจเราหรือมันไม่ได้อยู่ในสถานะในเวลาที่จะต้องมาพูดเรื่องรักมันไม่เหมาะ นะคะแต่วันนี้เราอยากให้เธอรู้สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยบอกไม่เคยพูดเรารักเธอมาก เรามีความรู้สึกผูกพันถูกชะตาเรา รู้ตั้งแต่แรกพบแล้วว่าเธอคือคนที่ใช่ แต่พูดไปเธอจะเชื่อเราไหมเดี๋ยวหาว่าเรางมงายถ้าเราจะบอกว่าเธอคือดิสนีย์คือโชคชะตาแห่งรักเธอจะหาว่าเราบ้าไหมเรารู้เรารู้สึกได้ว่าเธอคือคนที่ใช่ คนที่เราตามหามานานแสนนานเธอไม่เหมือนคนอื่น จริงอยู่เราเคยเจ็บปวดเรารู้ด้วยว่าเธอเคยเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งเก่าเราขอสัญญาด้วย เกียรติและศักดิ์ศรีของเราเองอาจจะไม่ได้มีมากมายแต่มันคือทั้งหมดทั้งมวลที่เรามีเราจะดูแลเธอให้ดีที่สุดเราจะไม่ทำร้ายเธอเหมือนที่ใครเคยทำ เราสัญญาว่า เราจะดูแลเธอให้ดีที่สุด ค่ะ ถ้าวันนี้เธอยังไม่เชื่อเธออาจจะมองเราด้อยค่าหรือมองว่าเราดื้อเอาแต่ใจเป็นเด็กชอบทำอะไรตามใจตัวเองหรือไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงให้เธอรับรู้ ก็คนแบบเนี้ยก็เราทำได้แค่นี้แหละเราเป็นคนที่ไม่รู้สิเราว่าถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ไม่ต้องพูดเพราะพูดไปเดี๋ยวเธอก็จะหาว่าเรา พูดเพราะอารมณ์เพราะว่ามีสิ่งที่ต้องการ นะคะพ่อเยหวานก็ตั้งหัวข้อว่าเขาต้องการอะไรจากคุณเราจะพูดอะไรได้บ้างเรารักเธอมากเรารู้ว่าเธอเป็นคู่แต่เราต้องยับยั้งชั่งใจ นะเดี๋ยวเธอจะหาว่าเราต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้อีกแต่เราอยากให้เธอรู้ว่าเรารักและรอคอยขอเวลาอีกนิดหน่อยเพื่อพิสูจน์ตัวเองค่ะว้าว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 นะคะโอเคเราจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งว่า แล้ว คุณควรทำอย่างไรกับคนคนนี้ถ้าจะมาหวานหยดย้อยขนาดนี้นะคะเป็นลูกเยย้อย <laughs> หรือไงเนี่ย นะคะไปดูกันคุณควรทำอย่างไรกับเขาคนนี้ คะคนที่ปากแข็งคนที่ไม่พูดความรู้สึกคนที่รักคุณ คุณควร ใช้สติปัญญาของคุณทั้งหมดทั้งมวลใช้ intuition ของคุณเลยถ้าคุณจะมองผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ของคุณคนที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะคุณควรใช้ประสาทสัมผัสใช้ความรู้สึกใช้ intuition ถ้าจะมองด้วยตาเปล่ามันจะไม่เห็น นะคะในสิ่งที่ไพ่บอกค่ะ ลึกซึ้งกินใจโอ้โอหกไม้ควรให้โอกาสเขา ค่ะวันนี้คุณชนะใจแล้วคุณควรทำยังไงกับเขาอีกคุณชนะใจเขาไปแล้วแต่คุณคิดมากใช่ไหม ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขามี10ดาบ คุณเองก็มี9ดาบพวกคุณคิดถึงกันเอากันออกจากหัวไม่ได้เสพติดการคิดถึงโหยหากลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับความรู้สึกของพวกคุณเหมือนกันค่ะบอกแล้ว The Sun สำรับนี้มันเป็นแฝดเป็น soulmate เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณเป็นtwin flame ค่ะนะ twin flame คือคู่เหมือนคู่แฝดเป็นคู่ทางจิตวิญญาณ นี่คืออะไร The Fool คุณควรให้โอกาสเขาได้เริ่มได้พูดคุยหรือได้ไปต่อกับความสัมพันธ์มีเรื่องราวดีๆรอคอยคุณอยู่คุณอย่าคิดมากอย่ากังวลตัวเขาเองก็คิดมากเหมือนกันค่ะไม่น้อยไปกว่ากันเลยมี3ดาบ คืออะไร เราจะเปิดต่อว่าทำไมเป็น3ดาบคะมี3ดาบ toxic หรอหรือคุณยังเจ็บปวด กับความหลังครั้งเก่า คุณยังไม่ให้อภัยตัวเองคุณยังรู้สึกผิดหรือคุณยังจมปักอยู่กับความเจ็บปวดนั้นคุณหวาดกลัวคุณไม่กล้าที่จะไปเริ่มความสัมพันธ์กับใคร ไปดูค่ะและอะไรยังไงคุณควรทำอย่างไรกับเขาคุณควรไปทำงานหาอะไรทำหรือ ตัวของคุณเนี่ยยังมี passion อยู่กับเขานะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พวกคุณเป็นคู่ค่ะ เป็นคู่เหมือนเป็นคู่แฝดที่เราพูดไป มีความเป็นคู่คือไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอส่งกระแสจิตถึงกันเป็น soulmate เป็น twin flame นะ twin flame คือดวงไฟสองดวงที่แยกกันไปเกิดแล้วเมื่อกลับมาเจอกันก็คือ มันจะดวงไฟอะค่ะเปลวไฟมันจะสามารถที่จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวได้เลยโดยที่ไม่ต้องพูดไม่ต้องใช้คำพูดคุณเจอคนนั้นนี่แหละค่ะคือคนคนนั้นของคุณคือเปลวไฟ พวกคุณมีความขัดแย้งกันอยู่ ด้วยความที่หนึ่งคนไม่เชื่ออีกหนึ่งคนก็ศรัทธาใต้สำรับมี Strength หมายถึง ถ้าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อเหรอคุณตัวของคุณผู้หญิงอะนะอาจจะต้อง action มากกว่าคุณผู้ชายค่ะ เนาะ คุณต้องเชื่อและศรัทธามีโอกาสดีๆที่จะชนะอยู่แต่ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนกับมีความเจ็บปวดมีความคิดมากสับสนอยู่นั่นเองไปดูค่ะแล้วไพ่สรุปอยากบอกเลยคุณ มีอะไรจะเกิดขึ้นอีกกับความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขา ความเจ็บปวดความอึดอัดคุณมี9ดาบเขามี10ดาบไม่ต่างกันเลยเป็น Twin Flame นะคะไปดูค่ะ ขออนุญาตดูว่าไพ่สรุปไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ อีกมีอะไรที่คุณควรจะได้รู้ เกี่ยวกับเขาบ้าง สามดาบขึ้นมาเป็น toxic หรือเปล่า มีหนึ่งคนที่ยังไม่จบปัญหาเก่าๆคาราคาซังเจ็บปวดที่ยังเจ็บปวดมี9ดาบ10ดาบเพราะมีหนึ่งคนยังไม่ออกจากวังวนความรู้สึกค่ะ8ดาบเอาเข้าไปตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยระหว่างก็คือหมายถึงว่า energy ของวันนี้8ดาบ9ดาบและ10ดาบคืออึดอัดไปต่อได้ยากกลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึงเจ็บปวดเศร้าใจและเสียใจค่ะ ไปดูอีก แต่พวกคุณรักกันนี่ไปดูซิ ไพ่ขึ้นมายังไงเราจะอ่านอย่างนั้นโดยที่เราจะไม่ขยายแล้วนะ มากพอสมควร The Star ความสุขและความหวังรอคอยที่จะกำเนิดและเกิดขึ้นต้องเชื่อและศรัทธาค่ะ The Moon The Star และ The Moon เกิดขึ้นใต้สำรับมี King ถือไม้ตรงนี้เป็น Queen ถือไม้มีความเป็นคู่แต่ ต้องปรับต้องจูนอาจจะเจอกันในที่ทำงานและอึดอัดมีหนึ่งคนที่ยังไม่จบปัญหาคาราคาซังในความเจ็บปวดณสถานการณ์ตรงนี้แต่ในอนาคตคือความสุข รออยู่แค่เรากล้าที่จะ ทำอะไรบางอย่างหรือกล้าที่จะอดทนรอนั่นเองมี The Moon มีความคิดถึงของกันและกันจะต้องอดทนเพื่อก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาตรงนี้ ไปให้ได้นั่นเองค่ะเราจะเปิดอะไรให้คุณดีเปิดสำหรับนี้แล้วกัน ค่ะมีความสุขรออยู่แต่ต้องร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลส่งเสริมกันค่ะ ดอกบัวกว่าจะพ้นน้ำก็เหมือน Twin Flame อะค่ะ คือมันเป็นยังไงมันมีบททดสอบเยอะสำหรับคู่ของคุณนะคะต้องอดทนต้องกลมเกลียวค่ะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันต้องเชื่อและศรัทธาความสุขรออยู่ค่ะ เงินการเงินด้วยเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันเรื่องเงินและคุณเห็นไหม เทพประทานพรเทพแห่งความสำเร็จ องค์พ่อพิฆเนศมาอวยพรคุณความสุขความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เติมเต็มให้กันและกันค่ะอยากได้หรืออยากให้ความรักสุขงอมถึงเวลาได้เด็ด เก็บเกี่ยวนะคะก็คืออาจจะต้องขออาจจะต้องมูค่ะไปมูกันเลยนะคะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณมากนะคะอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์มาหวานด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ